ตรงไปเลย มันจะอยู่ทาง แยกไฟแดงขวามืออะ แล้วไปนิดหน่อย มันก็จะเจอร้าน โอ้ตรงนี้ใช่ไหมที่ว่าเขามีงาน
เออ เออไอ้สิบเอ็ด เออ
อ๋อ งาน เขามีขายหลายอย่างเนาะขนมหม้อแกง
ขนม
มันมีกี่วันกี่คืนเนี่ย
เมื่อวันที่สามสิบ
เทศเทศกาลเนาะ
เออยี่สิบ
อ๋อเขาเรียกว่าเทศกาลอาหารดนตรี
เออ
เทศกาลอาหารดนตรีและของดีเมืองโคราช
เออ
อ๋อเขาจัดวันที่ยี่ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ กันยา หกแปด อ๋อ มามีมวยด้วย
หลายวัน
มันมีมวย เขาบอกว่าชมฟรีตลอดงานเลยนี่
นี้ตลอดงาน
ชมฟรี เทศกาลอาหาร งานประจำปีใช่ไหม
เอองาน ที่คือ คือมวยนะ
งานประจำปี เสก เสกก็มา
เออคือมันก็
เสก
เลย
ห้างนี้เขาเขาขายอะไรห้างใหญ่เนี่ย
ที่เกิดแล้วครับ
มันเป็นห้างร้างเหรอ หรือเขาไม่ได้เปิดใช้งานละ
มันไม่เปิด
เหรอ
มันปิด
ปิดถาวรแล้วมั้งใช่ไหม
มันทั้งของ อยู่แต่ทั้งเตา
เนี่ย
ทั้งนี้ไม่เปิด เปิดตั้งทั้ง
ก๋วยเตี๋ยวหมู จอมพล ไข่มุกซันเดย์ อันนี้ก็มีร้านพิซซ่า ไม่รู้ว่าร้านนั้นเปิดข้างหน้าเดี๋ยวไปดูร้าน อันนี้ก็เลาะตามคลองมาร้าน ร้านห้างทองเพชรสุพรรณ สุวรรณ เป็นห้างทอง เนี่ยเนี่ยไปดูร้านสโนไวท์เนี่ยร้านสโนไวท์ข้างหน้า ดูดิ เดี๋ยวเลาะไปดูร้านข้างหน้า มันจะเป็นร้าน ขายอุปกรณ์มือถือแล้วก็ถ้าจะมีเมาส์ด้วยตัวแปลงอะไรหลายๆอย่าง นี่ก็เป็นร้านย่าโม หรือว่าร้านเขาเปิดสายใช่ไหม
แบบนี้
น่าจะเปิดสายเนาะ
อาจจะเกิดสาม
แต่ร้านหน้าเขาน่าจะเปิดแล้วล่ะ แยก อันนี้ก็จะเป็นแถวบริเวณลานย่าโม ถนน จะมีหลายร้านเลยก็จะมีร้านทอง ร้านทองหลายร้านหนึ่งร้านสองร้าน สามร้าน สี่ร้านโอ้เยอะเลย อันนี้ก็จะมีร้านกาแฟพันธุ์ไทยต่างหาก
เออ
นี่อันนี้ร้าน ขาย อุปกรณ์
ไป